วันนี้นะครับเราก็พามาชมสวนเกษตรพอเพียงครับของโรงเรียนบ้านธารนพเก้า ทางนี้ เป็น แปลงนะครับ ที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกก็กำลังอยู่ในระหว่างการปรับปรุง ฝั่งนี้ก็ <coughs> เป็น แปลงผักนะครับ ก็อยู่ในระหว่างปรับปรุงอีกเหมือนกัน ทางนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกมะนาวนะครับ ปลูก การเรียนรู้การปลูกมะนาวนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ ไฮไลท์ของเราที่เราปลูกมาเมื่อประมาณสัก20 กว่าวันนะครับเกือบเดือนแล้วแหละ นะครับ นี่ก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะครับ นี่กำลังเขียวชอุ่มเลยนะครับ บรรยากาศ เย็นๆก็ประมาณสัก5 โมงกว่าๆนะครับเกือบ5 โมงครึ่งแล้ว ตรงนี้ก็เป็นนะครับปลูก กล้วย ไข่เหมือนกันกับฝั่งนี้นะครับแต่ว่า ก็จะปลูก แถวนี้นะครับ2แถวด้านข้างต้นมะม่วงนี้นะครับ2แถวก็จะปลูกกล้วยหอมทอง นะครับ แล้วก็ด้านบน ปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจู ทางด้านนู้นก็มี ไผ่นะครับ2กอ ก็ นี่ครับกำลัง รดน้ำด้วยแบบสปริงเกอร์ ท่อเมนหลักเราใช้ท่อนิ้วครึ่ง ท่อนิ้วครึ่งแล้วก็ วาล์วน้ำก็ใช้ขนาด6 หุนนะครับ สปริงเกอร์เราก็ใช้ขนาด6 หุนเช่นเดียวกันนะครับเพื่อ ความแรงของน้ำแต่ว่าที่น้ำมันไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเราใช้เป็น ปั๊มน้ำบาดาลแบบปั๊มชักนะครับ <coughs> ไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้า ก็เลยต้อง ทยอยเปิดทีละ2แถวอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบก็โดยรอบข้างเขาก็ เก็บเกี่ยวก็แล้วก็เตรียมพื้นที่นะครับ ที่จะปลูกพืชรอบต่อไป นะครับ ทางด้านข้างก็จะเป็นสวนมะม่วง โอเคครับ ขอจบการ ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้